คลิปนี้ เรามาดู วัชพืชอีกชนิดหนึ่งก็คือผักโขมนะครับ เป็นผักโขมไทยนะครับนี่ครับ ผักโขมเนี่ยก็เป็นวัชพืชที่ พบได้ทั้งในไร่ในนานะครับ ลักษณะใบก็เป็นใบ เลี้ยงคู่นะครับ ลักษณะดอกจะออกเป็นสีแดงๆเป็นช่อเล็กๆผักโขมมีหลายชนิดนะครับมีทั้งผักโขม จีนผักโขมฝรั่ง ที่เรียกว่าผักโขมอบชีสแต่ตัวนี้เป็นผักโขมไทยนะครับเป็นวัชพืชอย่างหนึ่งที่เราจะได้ทั่วไป ครับนี่เหมือนกัน นี่นะครับ นี่ครับผักโขมนะครับ เจอเกิดขึ้นทั่วไป ใน ไร่นะครับในนาก็มีนะครับอยู่ตามคันนาตัวนี้ผักโขม ตัวนี้สามารถเอาไปกินได้ไหมยอดสามารถเอาไปกินได้นะครับเอาไปต้มกินนะฮะ ยอดอ่อนๆเนี่ยนะฮะ เนี่ยก็สามารถเอาไปต้มกินได้แต่ผักโขมฝรั่งมันจะออกใบใหญ่กว่านี้ ลำต้นจะสีเขียวอ่อน อันนี้จะออกสีเขียว เข้มกว่าโขมฝรั่งหรือผักโขมจีนนะครับ ผักโขมเนี่ยก็ การกำจัดก็ใช้การ ไถกลบ นะครับหรือไม่ก็การใช้สารเคมี หรือการใช้การไดหญ้าแต่พื้นที่เล็กไม่แนะนำให้ใช้สารเคมีนะครับ แนะนำให้ใช้การถอนทิ้งดีกว่า ผักโขม ไทยเนี่ยก็จะระบาดทั่วไปแต่จะไม่เยอะ จะเจอห่างๆมันจะเกิดกับวัชพืชตัวอื่น นะครับ มาชมกันอีกวัชพืชอีกตัวหนึ่งคือผักโขม